คาถาจักรพรรดิมีทั้งโปรดและปราบ เมื่อคืน สวมประคำยุคหลวงปู่ดู่วัดสแก ท่องจักรพรรดิกายใน เหาะทะลุหลังคาบ้าน พุ่งออกไปกลางอากาศ แล้วพุ่งผ่านไปตามตึกต่างๆ จนเข้าถึงราวป่าแห่งหนึ่ง เข้าไปพบพื้นที่โล่งๆ คล้ายทุ่งนา มีทางเดินดินกว้างสองศอก คดเคี้ยวไปมาหลายเส้นทางมีคูน้ำล้อมรอบ จึงลงเดิน บรรยากาศวังเวงชอบกล จนมาถึงวัดหนึ่ง เห็นช่างกำลังติดบัวปูน ตรงประตูวิหาร ช่างบอกข้าพเจ้าว่า คนที่สร้างวัดนี้ชื่อยายสาวเพิ่งตายเอง ตอนนี้ศพตั้งอยู่ที่ศาลาด้านข้าง ดุน่าดู พร้อมชี้นิ้ว ข้าพเจ้าจึงเดินเข้าไปพบศพนอนอยู่บนเสื่อตรงพื้นปูนมีผ้าขาวคลุม ตั้งแต่ปลายเท้าถึงจมูก ยังไม่ใส่โลง เมื่อยืนห่างจากศพห้าวา จึงยกมือขวาตั้งขึ้น พร้อมสวดคาถาจักรพรรดิ ตรงบทอัญเชิญพระเข้าตัวเสียงดังว่า สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลับ ทันใด ดวงตาของศพ ลืมตาขึ้นทั้งสองข้าง ข้าพเจ้าจึงกระโดดเข้าไปหาศพห่างเพียงหนึ่งวา อัดพลังจากฝ่ามือ พร้อมท่องจักรพรรดิเสียงดัง นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ทีนี้ศพยายสาวลุกขึ้นนั่ง แล้วยืนขึ้น แล้วเดินทื่อเข้าใส่ท่าทางดุดัน เห็นท่าไม่ดีจึงพลิกฝ่ามือเป็นสันมือ กำหนดจิตเป็นสันมีด ฝ่าเข้าใส่กลางอากาศ ผียายสาวชะงักสะดุ้ง ทีนี้จึงเอาสันมือฟันกลางอากาศ นึกให้เป็นไม้หวาย หวดไปหลายที จนผียายสาวตัวงอบิด แอ่นตัวหนี เดินหนีด้วยความกลัว ข้าพเจ้าสอนแกว่า ทีหลังอย่าทำแบบนี้ นี่มาช่วยนะ ก่อนร่างแกจะหายไป ไม่รู้ว่าไปเกิดที่ไหนต่อ ดังนั้น คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นักนอกจากจะโปรดวิญญาณปรับภพภูมิแล้วยังมีอานุภาพปราบสิ่งไม่ดี วิญญาณไม่ดีดื้อร้ายได้ด้วย ยังก่อให้เกิดอภิญญาไวขึ้น ทั้งเหาะเหินเดินอากาศเร็วกว่าเดิม เพราะในบทสวดมีพลังพุทธคุณ พลังพระโพธิสัตว์ พลังจักรพรรดิ พลังอริยเจ้า พลังแผ่เมตตาครอบจักรวาล สามแดนโลกธาตุ จึงเปลี่ยนภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวรวิญญาณตกค้างได้ดีนักแล ไม่นับรวมถึงอานุภาพทางโลก ทั้งเสริมบารมี ปรับดวงชะตา การงานโชคลาภ แคล้วคลาด เพราะคนสวดบ่อย พลังของจักรพรรดิจะสร้างกำแพงแก้วคุ้มกันตัว คลุมกายและจิต พระคาถามหาจักรพรรดิที่ศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ เพราะเป็นการกำกับอธิษฐานของหลวงปู่ดู มหาโพธิสัตว์ จึงก่อให้เกิดพุทธนิมิตครอบผู้สวดเรียกพุทธนิมิต บ้างเป็นวิมานแก้ว บ้างเป็นกายจักรพรรดิ พร้อมสัตราวุธ เช่น พระมหามงกุฎ ตรีศูล จักรแก้ว และพระขันเพชร บุญบารมีของพระศรีอานโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้ามีเกินสามประเภท ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีหลายท่านรู้มาว่าพระพุทธเจ้ามีสามประเภท คือปัญญาธิกะ สัทธาธิกะ วิริยะธิกะ ที่จริงแล้วมีมากกว่านั้น พระพุทธเจ้าทั้งสามประเภทนั้น เกิดจากการวางหลักสูตรของสมเด็จองค์ปฐม หรือพระพุทธสิกขี ทศพลที่หนึ่ง หรือพระพุทธเจ้าองค์แรก องค์ปฐมบรมครูนั่นเอง หลังจากสมเด็จองค์ปฐมแล้ว ยังมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาอีกหลายประเภท ที่ระยะการสร้างบารมีจะมากกว่าพระพุทธเจ้าทั้งสามประเภท เราจะเรียกพระพุทธเจ้าที่สร้างบารมียาวนาน และมีความพิเศษเพิ่มเติม นอกเหนือจากพระพุทธเจ้าทั้งสามประเภทว่า พระพุทธเจ้าต้นท่าต้นธรรม บ้างเรียก พระพุทธสิกขีทศพลต้นท่าต้นธรรม ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ไล่ขึ้นไป โดยมีสมเด็จองค์ปฐม เป็นพระพุทธสิกขีทศพลต้นท่าต้นธรรมที่หนึ่งนั่นเอง คำว่าต้นท่าต้นธรรมแปลว่า มีความพิเศษที่เพิ่มขึ้นไป แต่ละด้านไม่เหมือนกัน อยู่ที่เจตนาอธิษฐานบารมีของแต่ละท่าน เช่น สมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลที่สอง เป็นต้นท่าต้นธรรม วิชานพเก้าไตรการ คือการอธิษฐานจักรแก้ว พระขันแก้วสีต่างๆ เพื่อป้องกันคนพาลและหมู่มารทั้งหลาย สมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลที่สาม เป็นต้นท่าต้นธรรม สายปราบมาร ที่หลวงปู่สดวัดปากน้ำ ท่านพบเจอ รวมทั้งดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ซึ่งเป็นแดนโลกธาตุหนึ่งที่ถัดจากแดนสุขาวดี สมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลที่สี่หรือพระอาทิพุทธเจ้า ทรงเป็นต้นธาตุต้นธรรมวิชากายสายรุ้งหรือซกเซน เป็นต้นกำเนิดของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนั่นเอง สมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลที่ห้า หรือพระไวโรจนะพุทธเจ้า เป็นต้นธาตุต้นธรรมของวิชาสัมโภคกาย เป็นประธานมณฑลแห่งพระทยานิพุทธเจ้าทั้งห้าในแดนพุทธเกษตร ซึ่งผู้ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าประเภทสมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลนั้นยากมากๆต้องสร้างบารมียาวนานมากๆเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอสงไขยขึ้นไป ซึ่งจะมากกว่าพระพุทธเจ้าประเภทวิริยธิกะ ที่ใช้เวลาสร้างบารมีเพียงแปดสิบอสงไขยกำไรแสนกัป ดังนั้นพระพุทธเจ้าประเภทสมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลจึงหาพบได้ยากแต่ก็มีหลายท่านเดินรอยตามส่วนใหญ่จะไม่ผ่าน มักขอลามาเป็นพระพุทธเจ้าตามหลักสูตรมาตรฐาน คือแบบปัญญาธิกะ สัทธาธิกะ และวิริยธิกะ ที่ใช้เวลาสร้างบารมีน้อยกว่านั่นเอง ความรู้อาจินไตยใบไม้หลายใบ มักพบในมหายาน วัชรยาน ยานเพื่อพุทธภูมิ รู้ไว้ให้ใจปิติ ให้รู้ว่ามีความลึกซึ้งของวิชาที่เราไม่รู้อีกมาก